ในชีวิตของผมเนี่ย เห็นว่าครอบครัวคือสิ่งที่ สำคัญที่สุด ครอบครัวทำให้รู้สึก อบอุ่น รู้สึกมั่นคง รู้สึกผ่อนคลาย มากทีเดียว เพราะ เวลาอยู่กับครอบครัว เราจะรู้สึกว่า เราไม่ต้องทำอะไรเองทั้งหมด จะมีคนช่วยทำนั่นทำนี่เราก็ทำนั่นทำนี่ต่างคนต่างช่วยกัน ต่างคนต่างทำสิ่งที่ตัวเองถนัด และก็มันจะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ตอนเย็นมา กินข้าวด้วยกันทำอะไรด้วยกัน มีคนตลกโปกฮามี คน เล่นนั่นเล่นนี่คุยนั่นคุยนี่ มันทำให้รู้สึก อบอุ่น รู้สึกมีชีวิต ไม่รู้สึกโดดเดี่ยวไม่รู้สึกเหงา แล้วก็ถ้าเรามี ปัญหาอะไรขึ้นมา ก็จะมีหลายๆคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน การมีครอบครัวที่ดี จึงเป็นเหมือน การมีประกันที่ดีที่สุด เป็นสิ่งที่ ช่วยรับประกันและว่าเรา จะดูแลซึ่งกันและกัน อย่างดีที่สุด แต่ ครอบครัวส่วนมากก็ไม่ได้เป็นแบบนี้ ครอบครัวส่วนมากเต็มไปด้วย ความรุนแรง เต็มไปด้วยการเป็นเผด็จการ เต็มไปด้วยการผูกขาดการตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียว ของหัวหน้าครอบครัวหรือคนที่ มีบทบาทสูงที่สุดในครอบครัว จึงทำให้หลายๆคนเนี่ย ไม่สามารถที่จะ ร่วม มีส่วนร่วมในครอบครัวได้จริงๆหลายๆคนกลายเป็นแค่ผู้ตาม จึงทำให้คนรุ่นใหม่ในยุคปัจจุบันเนี่ย ไม่อยากอยู่กับครอบครัว หลายๆคนก็ต้อง ไปหางานทำออกจากครอบครัวไปอยู่ที่อื่น ไปเป็นตัวของตัวเอง หลายๆคนก็ชอบแบบนั้นเพราะเรารู้สึกถึงอิสรภาพ รู้สึกถึงว่าการเป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันยิ่งใหญ่มาก การได้ทำอะไรก็ได้หาเงินเอง เลี้ยงตัวเองด้วยตัวเอง ไม่ต้อง ไป เดือดร้อนใคร ต่างคนก็ต่างภาคภูมิใจในอิสรภาพตรงนี้ นี่คือสิ่งที่คนรุ่นใหม่ ในยุคปัจจุบันเป็น และเราก็รู้สึกว่านี่คือ ชีวิตที่ดี นี่คือการเริ่มต้นของคำว่า ครอบครัวแตกสลาย ครอบครัวก็เริ่มเล็กลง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  แต่อิสรภาพที่เราได้มาอิสรภาพที่เราชื่นชมกันในวันนี้ คนไม่ค่อยคิดเลยว่า เราต้องแลกมันมา ด้วยต้นทุนที่สูงมากทีเดียว ต้นทุนที่เราแลก อิสรภาพ มาก็คือ เราขาดความรู้สึกอบอุ่น เราขาดความรู้สึก รัก เราขาด การแบ่งปัน เราขาดความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกัน เราขาด บรรยากาศของ การ รู้สึก ถึงความมั่นคงในการอยู่ร่วมกัน นี่คือสิ่งที่เราขาดไป นี่คือสิ่งที่เราจ่ายไป เพื่อแลกกับคำว่าอิสรภาพ แต่อิสรภาพที่เราได้มานั้น เราเรียกว่าเงิน มีเงินแล้วจะทำอะไรก็ได้ แต่การได้เงินมาเนี่ย เราก็ต้องแลกมันมาด้วย เวลาของชีวิต ด้วยชีวิตด้วย ทุกสิ่งทุกอย่าง กว่าจะได้เงินมา 15,000 20,000 30,000 ต่อเดือนเนี่ย เราต้องใช้เวลาของชีวิตอย่างน้อย1 เดือน เพื่อซื้อ กับเงินก้อนนั้นมา เพื่อให้เรา ได้รู้สึกว่าเรามีเงินแล้วเราจะมั่นคง เงินไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราก็สร้างมันขึ้นมาแต่เงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันมาจากการเอาเวลาอันมีค่าของชีวิตเราไปซื้อมันมา ดังนั้นสิ่งที่เรารู้สึกว่าอิสรภาพที่เรามีในวันนี้ มันเป็นอิสรภาพที่น้อยนิดมากแต่เรากลับเข้าใจว่ามันเป็นอิสรภาพที่ยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มาก นี่คือสิ่งที่เราขาดไปจากการสูญเสียคำว่าครอบครัว การที่จะมี ครอบครัวที่ดี ไม่ใช่เรื่องง่ายในยุคปัจจุบัน เพราะ ระบบครอบครัวมันพังทลายลงมาหลายปีแล้ว คนรุ่นปัจจุบันเนี่ย ส่วนมาก ไม่เคยสัมผัสคำว่าครอบครัวที่ดี ทุกคนเกิดขึ้นมาปุ๊บ ก็เติบโตในครอบครัวที่พ่อแม่ต้องดิ้นรนปากกัดตีนถีบ พ่อแม่ต้องแยกกันไปหาเงินหางานแล้วก็กลับมาบ้านแล้วก็ไม่มีเวลาอยู่ด้วยกัน เด็กๆก็จะถูกส่งไปโรงเรียน โรงเรียนก็มีครูนิดหน่อย แต่ต้องดูแลเด็กเยอะมาก เด็กรุ่นใหม่หรือคนรุ่นใหม่จึงถูกทอดทิ้งโดยไม่ได้ตั้งใจ จากสังคมจากครอบครัว เด็กเหล่านี้คนรุ่นเหล่านี้ จึงไม่ได้สัมผัสกับคำว่า ความรัก ความอบอุ่น การแบ่งปัน การอยู่ร่วมกัน พอโตขึ้นปุ๊บ เราไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ เรา เริ่มสับสนกับชีวิตมากขึ้น เราไม่รู้ว่า ชีวิตต้องการอะไร แต่สังคมบอกว่า ถ้าคุณมีเงินแล้วจะมั่นคง เราก็หาแต่เงินหาแต่เงิน แต่หลายๆคนก็ประสบผลสำเร็จมีเงินเยอะมีธุรกิจใหญ่โตมีอะไรมากมาย แต่ลึกๆแล้ว แต่ละคนก็ เหงา โดดเดี่ยว อ้างว้าง และ รู้สึกว่างเปล่า ไม่มีอะไรที่ทำให้รู้สึก อิ่มภายใน จริงๆ การที่จะสร้างครอบครัวใหม่ เป็นเรื่องยากมากขึ้นมากขึ้นในยุคปัจจุบัน เพราะ เราไม่รู้ไม่มีประสบการณ์ ว่าครอบครัวที่ดีคืออะไร ดังนั้นคนรุ่นใหม่ จึงเป็นโสดมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น แม้แต่จะแต่งงานกันแต่ก็อยู่ด้วยกันไม่นาน สิ่งที่ทำให้คนอยู่ด้วยกันนานในปัจจุบันคือเงินกับงาน เราต้องอาศัยเงินกับงานบังคับให้เรายอมจำนนต้องอยู่ด้วยกัน เพื่อหาเงิน เพื่อรักษางานไว้ นี่คือ สิ่งที่ทำให้เรา รู้สึก โดดเดี่ยว โดยไม่รู้สึกตัว เราโดดเดี่ยวเราไม่รู้สึกว่าโดดเดี่ยว เพราะเรา เบี่ยงเบนความสนใจไปกับการบริโภคการจ่ายเงิน มากเหลือเกิน แต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็เต็มไปด้วยความหวาดกลัว และก็ความรู้สึกที่ว่างเปล่า การมีครอบครัวที่ดี เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มาก เพราะครอบครัว มันให้ ทุกอย่างกับเรา เงินให้บางอย่างกับเราแต่ไม่ได้ให้ทุกอย่าง แต่ครอบครัวสามารถให้กับเราทุกอย่างได้ถ้าเป็นครอบครัวที่ดี การกลับมาสร้างครอบครัว จึงเป็นสิ่งที่ จำเป็นในยุคปัจจุบัน เพราะเราขาดครอบครัวนี้เอง จึงทำให้เราหลงทาง ทำให้เราไม่รู้จักความรัก ความอบอุ่น ไม่รู้จักคำว่าความมั่นคง ที่เกิดจากการพึ่งพาซึ่งกันและกัน ซึ่งมันยั่งยืนมากกว่าความมั่นคงที่เกิดจากการพึ่งพาเงิน นี่คือ สิ่งที่เราขาดไป วันนี้คนหลายๆคนก็เลยมีปัญหาทางจิตสูงมาก เราเป็นดีเพรสมากขึ้น ซึมเศร้ามากขึ้น เหงาโดยไม่รู้สาเหตุมากขึ้น รู้สึกโดดเดี่ยว รู้สึกอ้างว้าง รู้สึกว่างเปล่า มากขึ้นมากขึ้น แม้จะมีอะไรมากมาย แต่ มันกลับ ว่างเปล่าเหลือเกิน หลายๆคนเริ่มรู้สึกอย่างนั้น การกลับมาคิดถึงการสร้างครอบครัวจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น ครอบครัวที่ดีคือครอบครัวที่เปิดใจ ครอบครัวที่ดีคือครอบครัวที่ทุกคน เคารพกัน ฟังกัน แม้ว่าคนนั้นจะอายุมากอายุน้อย ทุกคนต้องฟังกัน เสียงทุกเสียง มีความหมาย เสียงทุกเสียงต้องได้รับการ ฟังอย่างตั้งใจ และก็เอาใจใส่ซึ่งกันและกัน แบ่งปันซึ่งกันและกัน มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่าความรักขึ้นมา ความรักตัวนี้เป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไข เป็นความรักที่เกิดจากการได้อยู่ร่วมกัน แค่ได้อยู่ร่วมกัน เราก็จะรู้สึกอบอุ่น รู้สึกสุข รู้สึกมั่นคง แม้ว่าเราจะไม่มีเงินมากก็ตาม การสร้างครอบครัวแบบนี้ คือสิ่งที่ เราต้องการ ในวันนี้และวันข้างหน้า การมีครอบครัวที่ดี เป็นเรื่องยาก เพราะเรา สูญเสียประสบการณ์ สูญเสียภูมิปัญญาในการสร้างครอบครัวมายาวนาน แต่มันก็ยังไม่สายเกินไป และมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราจะต้องกลับมาคิดถึงการสร้างครอบครัวที่สมดุล สมบูรณ์ และก็เท่าเทียม เพื่อให้ทุกคน อยู่ร่วมกันอย่างเท่าเทียม และก็มีความหมายเท่าๆกัน ไม่มีหัวหน้าครอบครัว ไม่มีเผด็จการในครอบครัว นี่คือการเริ่มต้นที่ดีของชีวิต นี่คือการเริ่มต้นที่ดีของคำว่าสังคม ครอบครัวคือชุมชนที่เล็กที่สุดที่เราจะเริ่มได้ ประชาธิปไตยเริ่มได้จากตัวเราเอง เสร็จแล้วก็มาเริ่มที่ชุมชนที่เล็กที่สุด แล้วก็ขยายออกไปขยายออกไป อิสรภาพก็เริ่มเหมือนกัน ความเท่าเทียมก็เริ่มเหมือนกัน ความรัก ความผูกพันก็เริ่มจากตรงนี้เช่นกัน เริ่มจากตัวเรา แล้วก็เริ่มที่ครอบครัวเรา แล้วก็เริ่มที่ชุมชน กว้างออกไป กว้างออกไป กว้างออกไป